สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้ครับจะมาเล่น starcarft ต่อครับกับด่านที่ 2 ครับ Backwater Station นะครับ มาจัดมาเลยดีกว่า แล้วยังอยู่ที่มาซาร่าครับอีดาวดวงนี้แหละไม่ใช่ มาที่ ดาวอังคารของเรานะอ่ะ
Receiving incoming transmission.
มีคำสั่งจาก comlink มาครับ
Comlink established.
ก็คือส่งสัญญาณมาบอกว่า
What's up, man?
ให้ว่าไงวะ
Got your refugees tucked in nice and tight.
ตอนนี้เรา ได้พวกผู้อพยพของแกมาแล้วนะเว้ย มันเยอะแล้วก็แน่นมากเลยตารางเนี่ย
You can sidestep from our Confederate friends, and we can keep away from those critters.
มีอะไรให้เราบ้าง ครับคอนเฟ
We should have an easy time.
Priority alert. Backwater station under attack by crawling alien organisms.
อ้าวงานเข้า ครับแบ็ควอ สถานี Backwater โดนบุก ครับ
Distress beacon activated at 0658.
โดนเอเลี่ยนบุกตัวมาไม่รู้เอเลี่ยนอะไรครับ
Alerting Confederate headquarters on Tarsonis. Stand by for incoming transmission.
มาแล้วครับ
We've already received the distress beacon from Backwater, and we'll take care of it.
Backwater โดนบุกมึงช่วยกูหน่อย
You just sit tight.
เราต้องช่วยมัน นะ
You'll be notified if there's anything we think you need to know.
Damn. Listen,
ผมบอกกูบอกแค่นี้มึงรู้เท่าที่มึงควรจะ รู้ก็พอ
reinforcements, that station's dust. I'll head out there now, do what I can. You send in some militia, and we'll save those folks.
ส่งทหารมาเดี๋ยวกูช่วยคนเองเชื่อกูสิจิมเรโนบอกนะจิมเรโนคนนี้แหละ คำสั่งที่ต้องทำครับคือ กำจัดเอเลี่ยนที่มาบุกยึดเมืองให้หมดและอีตาเรโนห้ามตายครับจัดไป มาร์เดอร์ทแลนด์ อ๋อเรื่องของการเก็บ แก๊สเป็นทิป
Glad to see you, boys.
ตอนนี้อยู่ตรงนี้ครับเราต้องการแร่ครับผม
Go ahead, Commander.
เงินมีลงแรกๆเงินที่มีนะครับลงสร้างไอ้ตัวเก็บแร่ให้หมดครับ
This is Jimmy.
7/26 เหรอ ยังไม่น่าพอ กด Rally Point ครับให้มันมาอยู่ข้างๆตรงนี้ ยังไม่รีบบุกนะ ครับคนละน้อยไปหน่อย
This is Jimmy.
สักคน ประมาณ10คนนะครับมันถึงจะพอ 10 ถึง 12 คนเนี่ยจำไม่ได้นะเกมมานานมากเดี๋ยวไว้ศึกษาเพิ่ม มา แร่หนึ่งก้อนจำไม่ได้ว่าเก็บได้สูงสุดกี่คนน่าจะไม่เกิน2คนนะดังนั้นต้องกระจายกันออกนะอย่าแบบ10คนกดแร่ก้อนเดียวเนี่ยมันช้านะครับ โอเคเดี๋ยวตรงนี้มาจะเริ่มเป็น ทหารได้ละ ไป เช็คสถานการณ์ดิ
Right on.
เราต้องไปช่วยสถานี Backwater นะครับ
This should be good.
เชี่ย Zerg 5ตัวเยอะครับเยอะ เยอะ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 
Hell is that? Looks like the ground there is alive.
น่าจะเอาอยู่ นะ ไอ้พวกทหารที่เป็นทหารของเทอร์แลนด์นะครับมันค่อนข้างซวยนะคือมันจะโดนล้างสมองด้วย แล้วก็ใช้ยาเสพติดในการบังคับให้มันทำงานให้ด้วยฮะเพราะว่าถ้าเกิดคนปกติเนี่ยเจอ Zerg เนี้ยฮะไม่มีใครอยู่หรอกครับตายกันพอดีฮะ สถานการณ์ค่อนข้างบีบคั้นตึงเครียดมากครับการเป็นทหาร ต่างดาวเนี่ย
Not enough minerals.
เดี๋ยวเราเคลียร์ข้างบนก่อนมา
This should be good.
ยิงจากบนลงล่างได้ด้วยนะครับแต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก มา คนเก็บแร่อย่าเพิ่ง
Not enough minerals.
พยายามอย่าให้ขาดนะครับ เราต้องขยายฐานแล้วครับเพราะว่าฐานเดียวเหมือนจะไม่พออะ มา เจอฐานของ Backwater หรือเปล่าเนี่ย มายึดซะ ออนไลน์ครับนี่เป็นฐานใหม่ของเรามา พวกเลือดน้อยนะครับใส่บังเกอร์ไว้ อันนี้ไฟแบตยิงเป็นไฟนะครับ เป็นทีมหลักไปแล้วกัน สองฐานก็สร้างทหารได้สองชุดนะครับ มา ไอ้พวกเลือดน้อยไว้นี้แล้วกัน นี่ไม่น้อยไว้นี่ก่อน ไปเก็บแร่ไปเก็บแร่ ใช้ไอ้พวกฐานแก๊สต้องใช้ในการสร้างไฟแบตนะคือตัวเนี้ย มันยิงเป็นไฟฮะ โอเคคนเริ่มจะเต็มแล้ว
Not enough minerals.
มา ตอนนี้เรามีตัวไฟแบตในนี้1 SCV 1เอ้ยมารีน1กันแค่นี้น่าจะพอ เก็บแร่เก็บแร่ อย่าอู้อย่าอู้งานการต้องทำ อันนี้สร้างเป็น comsat station ครับเอาไว้เช็คดูว่ามี เปิด map นะครับพูดง่ายๆย้ายคนมาฐานนี้หน่อย แล้วก็เอาตรงนี้มาเก็บแก๊สอีกคนหนึ่ง184แก๊ส141ไม่น่าใช้คนเยอะเท่าไหร่นะด่านนี้ อาจไม่ต้องแห่มากเท่าไหร่อะ เรโนเป็นทีม2ไป
Add-on complete.
อันนี้คือฐานเรดาร์นะครับเอาไว้เปิด map แล้วก็เปิดดูได้ว่ามีอะไรรอเราอยู่เช่นผมอยากดูตรงนี้มีอะไรวะ เจอฐานโดนบุกอยู่ครับตรงนี้โอเคต้องไปช่วยนะฮะ เราชอบเล่นไฟครับ เพราะไฟเขาดีคือมันยิงศัตรูหลายตัวพร้อมกันได้แล้ว Zerg มากันเป็นฝูงครับ การมีพวกตัวไฟเยอะเนี่ย ช่วยเราเคลียร์ศัตรูได้ดีอะ แร่เราเก็บเร็วมากนะฮะ น่าจะพอละ ในชุดนี้มาก็น่าจะพอแล้วครับ จะเริ่มบุกแล้ว ปั๊บ control 1เป็นฝูง1ไป 2 2ตาม1นะ คิดง่ายๆ เราเชื่อว่าฝูงนี้น่าจะเอาอยู่อะ เฮ้ย อาจจะไม่อยู่แล้วเนี่ย control ได้ห่วยมากนะครับ ไม่ได้เล่นนาน ตรงนี้เคลียร์แล้ว ตรงนี้ไม่มีอะไร เคลียร์ไป ทีม3นี่ 1ตรงนี้ 2ตรงนี้ คุมหลังไว้ คุมหลังไว้ ทีม1 5คน ทีม2มาตรงนี้ มีตัวถุยนะครับ ต้องเริ่มอัปเกรดแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราตัวละครเป็นตัวที่แบบว่ายังไม่แข็งมาก สร้าง Engineering Bay ครับเพื่ออัปเกรด แล้วยังไงต่อครับ ทีมหนึ่งมี6คน พอหรือเปล่าวะ
Your forces are under attack.
ใส่ตัวครับ น่าจะยึดคืนได้นะ
Your forces are under attack.
เยอะจริงครับ สร้างเข้าไปฮะเติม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  อย่าให้ขาด
You got my attention. Want to turn up the heat, Commander? Rock and roll. Raynor here.
เราต้องไปยึดตรงนี้คืนนะ
What the hell did they do to that command center?
นี่เกิดอะไรขึ้น
Whatever it is, it ain't natural. Burn it, boys. Need a light.
ฐานเราโดนเอเลี่ยนยึดครับมันฝังตัวไปในฐานของเราฮะ เชี่ยสยอง อันนี้คือเอเลี่ยนนะฮะ Zerg มันฝังไปในฐานของ Terran ก็คือมนุษย์อย่างเราเนี่ยแหละครับเราต้องเคลียร์มันทิ้งนะฮะ
Go ahead, Commander.
เผามันเลยดีกว่าครับ เผามันนะ โถมไฟเข้าไปสุมไฟเข้าไป บึ้มซะเถอะแก โอเคจบไหม นี่ไม่จบ อ่ะ
Receiving incoming transmission.
มีคำสั่งมาแล้วครับน่าจะจบ ตรงนี้
Marshal Raynor, by destroying the vital Confederate installation, you and your men have violated standard colonial law.
อ้าวอยู่ๆก็ ผิดเฉยเลย ครับ
You're all under arrest. I suggest you throw down your weapons and come peaceably.
มันบอกว่า
Are you out of your mind? If we hadn't burned that damn factory, this entire colony could have been overrun.
เราไปทำลายสิ่ง ก่อสร้างของทาง
Maybe you time.
สหพันธ์ครับซึ่งผิดกฎมึงติดคุกแน่อะไรอย่างงี้
I asked you nice the first time.
ขอแนะนำให้มึงวางอาวุธลงก็มึงสั่งกูเองไม่ใช่เห รอ
I come here to talk with you. Now throw down them weapons.
Guess you wouldn't be a Confederate if you weren't a complete pain in the ass.
อะไรวะสั่งกูมากำจัด Zerg พอกูกำจัด Zerg เสร็จบอกมึงทำผิดกฎของสหพันธ์ทำลาย สิ่งก่อสร้างของเรา อะไรของแกเนี่ยแล้วบอกจะมาจับเราวางอาวุธลงซะ เดี๋ยวเจอกัน episode หน้าดีกว่าครับอยากรู้มันเกิดอะไรขึ้นต่อ episode นี้เขาจบแค่นี้นะครับเจอการบัตรครับผมเจอกันใหม่ episode หน้าสวัสดีครับผม